พระคำข้าวมหาลาภรุ่นหนึ่งครับบล็อก้
โอ
บัวจุดแขนจุด ด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธชินราชเหรียญจันดวงหรือเรียกว่าเหรียญราชาเลิกครับ
หลวงปู่
หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ
ศรี ครับหล
เป็นเหรียญระฆัง
วงพ่อเกษม
บล็อกสิทโทหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2516 ครับ
โอ้ยัง
หลวงปู่ดูวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นี่ครับ
หน้าแก่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
โอ้แชมเปี้ยนเลยเนี่ย
แชมป์งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
นี่นะครับ
สุดยอดเหรียญประสบการณ์ครับ เหรียญขวัญถุงมีหู
หลวง
เนี่ยครับออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค
พ่ออะไรครับเนี่ย อ๋อนี่
ที่ว่าลุงเฉียบแกมีประสบการณ์
ครับ
โดนถล่มด้วยอาวุธสงครามโดนยิงด้วยอาวุธสงคราม
ครับ ครับเดี๋ยวมาชมพระเครื่องร้านแจ็คเสมานะครับมีหลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู่หลวงพ่อเกษมแล้วก็พระคำข้าวรุ่นแรกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับไปชมกันนะครับว่าแต่ละองค์มีความสวยแบบไหนราคาเท่าไหร่ไปชมในคลิปให้จบกันนะครับ
ขอแนะนำเป็นนี่นะครับ เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
หลวง โอ้แชมเปี้ยนเลยเนี่ย
แชมป์งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
นี่นะครับ
เป็นเนื้อทองแดงปี 2519 จำนวนการสร้าง
ครับ
20,000 เหรียญครับ แชมป์ครับองค์นี้ครับจมูกโด่งเต็มฟอร์มครับนี่ครับ
นี่นะ สวยงามมาก
นี่ครับ องค์นี้
หน้าร้านเปิดไว้ราคาเท่าไหร่บูชาเท่าไหร่
35,000 บาทครับ
ครับ
เอาว่าใครชอบพระสวยองค์นี้ตอบโจทย์ครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
ต่อไปผมขอแนะนำเป็น นี่เลยครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์ครับ เหรียญขวัญถุงมีหู
หลวง
เนี่ยครับออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค
พ่ออะไรครับเนี่ย อ๋อนี่
ที่ว่าลุงเฉียบแกมีประสบการณ์
ครับ
โดนถล่มด้วยอาวุธสงครามโดนยิงด้วยอาวุธสงครามแต่
ครับ
ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นครับ
คือรุ่นนี้เลยนะ
ในกระเป๋าท่านน่ะมีเหรียญขวัญถุงเหรียญเดียวเลยครับ
ครับของหลวงปู่ศรี
หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคแล้วองค์นี้สวยมากครับติดที่ 3งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ติดที่3 โอ้โห นี่ทางร้านเปิดให้บูชาเท่าไหร่
องค์ 15,000 บาทครับ
นี่นะ นี่
อีกองค์หนึ่งครับอันนี้เรียกว่าเหรียญจันดวงหรือเรียกว่าเหรียญราชาเลิกครับ
หลวงปู่
หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ
ศรี ครับ
ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่ศรีครึ่งองค์ ด้านหลังจะเป็นยันดวงหรือราชาเลิกครับ
ครับ
สร้าง 20,000 เหรียญครับ
นี่นะ
อันนี้ก็แชมป์ครับงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
แชมป์ เปิดให้บูชาเท่าไหร่
15,000 ครับ
15,000นะ
ครับผม
นี่ อันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญดังทางเหนือครับ
หล
เป็นเหรียญระฆัง
วงพ่อเกษม
บล็อก10 โทหลวงพ่อเกษมเขมโกปี2516ครับ
โอ้ยังมีห่วงมีอะไรครบอยู่นะ
นี่ครับ องค์นี้สวยมากครับบล็อก10โทครับ เป็นเนื้อ
ทางร้านเปิดให้บูชาเท่าไหร่
อันนี้ 19,000 ครับ
19,000 นะ
19,000อันนี้ขอแนะนำเป็นหลวงปู่ดู่บ้างนะครับหลวงปู่ดู่วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญแซยิด84เนื้อทองแดงลมดำ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี2530 33นะ31 หรือ
ครับ
33นี่แหละครับ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงลมดำสร้าง 2,000 องค์ครับ อันนี้ทางร้านให้บูชา 16,000 บาทครับ
อ๋อครับ
ต่อไปขอแนะนำเป็น นี่ครับ
ร้านเนื้อผงอะไรเนี่ย
พระคำข้าวมหาลาภรุ่นหนึ่งครับบล็อก้
โอ
บัวจุดแขนจุดด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธชินราชที่อยู่ใน วิหาร100 เมตรครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนี่
หลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงปี 2533 ครับผม
เป็นรุ่นแรกนะครับ
ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ
ยัง สวยๆเลยนะครับแบบนี้
สวยๆเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับองค์นี้บุกลังใหญ่มาครับ
นะเปิดบูชาให้เท่าไหร่
13,000 บาทครับ
องค์นี้นะ
ครับ
และอีกองค์
อีกองค์หนึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่
นี่น่าจะเป็น
อยากได้พระหลวงพ่อไปบูชาแต่ทุนทรัพย์ไม่มาก
ครับ
ขอแนะนำเป็นเหรียญเป็นรุ่น2ครับ
เนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกัน
ครับเป็นรุ่น 2 อันนี้ทางร้านให้บูชาที่
ครับนี่นะครับ
1,200 บาทครับ
อ๋อมาชมองค์จริงได้นะทั้งหมดนี้เนาะ
ครับไม่แพงครับองค์นี้
นี่ครับนี่คือบรรยากาศ ร้านแจ็คเสมานะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น3นะเข้ามาชมได้ครับว่า มีพระเครื่องหลากหลายนะครับมีเครื่องรางของขลังนะครับแล้วก็อีกมากมายครับที่ร้านแจ็คเสมาให้บูชานะครับมาชมได้ที่ร้านเขานะครับซึ่งก็มาทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ครับก็มาทุกวันครับตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
อ๋อทุกวันนะครับ
ถ้าเกิดจะมาก็โทรมานัดก่อนก็ได้ครับเบอร์โทรของทางร้านก็
ครับ
0868995139 ครับ
นี่นะครับเบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
เบอร์นี้เลยครับผม
นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวก็มีที่จอดรถได้เนาะ
สะดวกสบายครับลาดพร้าว
เข้านะ
127 ครับ
ครับนี่นะครับ ก็ ขอขอบคุณแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำวัตถุมงคลมาให้ชมครับก็ฝาก
ยินดีเลยครับผม
ติดตามช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็จะมีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังนะครับมาให้ชมให้ศึกษานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่